New MG IM6 บอกได้เลยว่า กำลัง เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ แปดร้อยสอง นิวตันเมตร บอกว่าทำความเร็ว top speed ได้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ฟีเจอร์ต่างๆ จะเล่นได้สนุกขนาดไหน ปะลุยกัน มาถึงเวลากับ พวกเราชาวสาวเรื่องรถนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกับพี่แหม่มเลย นี่นี่นี่ New MG IM6 หรือ IM6 บอกได้เลยว่าคุณอาจจะเคยเห็นโฉมนี้แล้วในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่วันนี้ตัวที่จะจำหน่าย แล้วก็ขับจริงขายจริงในไทยมาแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างปะ สัมผัสพร้อมกันเลย เขามาด้วยกันสองรุ่นอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี้ยที่เรา ยืนถ่ายอยู่หน้าออกสีเขาเรียกไงสีชมพูหน่อยๆ อันนั้นจะเป็นตัวท็อปขับสี่นะ แล้วมาเจ้าคันนี้จะขับสองเหมือนกันทุกอย่างเลย ดูการดีไซน์นี่ สวยนะ นี่เซ็นเซอร์ตอนนี้เห็นข้างหน้าสี่ แล้วก็มีกล้องด้านข้างจะบอกว่า โอ้โห ดูนี่ โอ้โห ประตูที่จับจะเป็นแบบแนบไปแนบชิดไปเลย ดีไซน์ข้างนอก แล้วก็หลังคาแก้วที่บอกว่าขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มีการแต่งแบบนี้มาด้วยนี่ อ่ะสังเกตนี่ไฟไฟหลังมาถึงขนาดนี้เลยหกจุดเซ็นเซอร์ นี่ เปิดท้ายมานี่ที่เก็บสัมภาระ นี่มาดูเลย ถ้าพับเบาะ พับเบาะแถวสองคุณก็จะได้เนื้อที่เยอะกว่าเดิมอ่ะเขาก็จะมีที่เก็บนี่ อันนี้เก็บอุปกรณ์ได้นี่เก็บเก็บ ถ้าไม่พับเบาะนะ คุณก็เอากระเป๋าเดินทางขึ้นได้อ่ะปิดไฟฟ้าเหมือนกัน เรามาดูแผงประตู แผงประตูนี่ดีไซน์แล้วก็ลำโพง นี่ เป็นลายไม้ อันนี้เป็นหนังนิ่มนะ แต่ที่แน่ๆนี่มาดูที่เบาะ เบาะนั่งนี่เป็นสไตล์สปอร์ตอยู่แล้ว เพราะว่านี่ทรงอย่างเงี้ยคือโอบตัวนะจ๊ะ สองเบาะนั่งคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกระโดดเข้าไปข้างในกัน สิ่งแรกที่อยากจะบอกก่อน นี่พอเข้ามาปุ๊บ เบาะนั่งเขาจะขยับมาตรงนี้ แต่ที่เหลือคุณต้องเซตในส่วนสัดส่วนของคุณนะ สรีระเรื่องของ องศาทั้งมือเท้า แต่ที่อยากจะบอกที่เปิดประตู <laughs> อันนี้ตัวล็อกประตู แต่ถ้าเรากดตัวนี้มันคือปลดทั้งปลดแล้วก็เปิดออก นี่เห็นไหม เบาะ นี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง อันนี้เปิดแบบ อัตโนมัตินะ ไฟฟ้า แต่ถ้าเปิดแมนนวลคุณเอามือเข้าไปตรงนี้นะคะ จะอยู่รูนี้แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมา อันนี้เป็นแบบ เอ่อ อัตโนมือ อันเนี้ยมันเป็นแค่ accessory ที่ซื้อมาเพิ่ม ไม่ได้มีติดตั้งมานะเรื่องกระจก แต่เปรียบเสมือนคุณตั้งมือถือ เขาทำจุดรองรับที่นี่แม่เหล็ก ซึ่งมีตามจุดต่างๆ เบาะหลังเบาะนั่งผู้ขับคู่หน้ามีหมด เวลาคุณจะติดมือทงมือถือค่าย เอ็ม จี เขา detail เรื่องพวกนี้มาให้ แล้วหน้าจอตรงนี้คือหน้าจอควบคุมได้ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม นิ้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะยาวไปเลย แล้วก็มาตรงนี้ ซึ่งจะเหมาะกับผู้ขับก็คือลักษณะมือแบบนี้ คุณสามารถ control ได้ไม่ต้องไปเอื้อมตรงนู้นนะ อันนี้ก็อยู่ขนาดอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีไฟให้ชาร์จอยู่ที่ ห้าสิบ โวลต์สำหรับมือถือที่บอกว่าเป็นแม่เหล็ก ซึ่งคุณเอามือถือมาแปะตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนี่กระจกรอบด้าน กระจกรอบด้านเนี่ยเขา double นะ ตัวนี้ double สองชั้นนะ นั่นหมายความว่าการที่แหม่มจะตะโกนออกไปข้างนอก จะได้ยินเสียงนิดเดียว แล้วถ้าข้างนอกตะโกนหรืออะไรต่างๆ เราจะได้ยินเสียงเบาๆมาก การเก็บเสียงดีขนาดไหนนะคะ กระจกทุกบานเลย แต่ที่พิเศษหน่อยนี่ อันนี้คือเขาจะเคลือบมา สาม ชั้น ส่วนฟีเจอร์แล้วก็โหมดการขับมีมาให้ถึง ห้า โหมด นั่นคือ Eco Smart Sport Custom Super มีมาให้ ห้า โหมด เดี๋ยวเราไปนั่งตรงข้างหลังนะ ว่ามีอะไรบ้างไปสำหรับด้านหลังนี่ก็ในส่วนของเบาะก็ดึงอย่างนี้ได้เลยนะจ๊ะเนี่ยที่วางมีที่วางโทรศัพท์ แล้วก็การเอนองศาถือว่าดี Headroom Legroom หายห่วง อันนี้เขาติด accessory มาดูตัวอย่างนะที่เป็นแม็กกับแม่เหล็ก เพื่อคุณจะวางอะไรใด ๆ ก็ได้ และนี่คือความพิเศษนี่ Four Sky Speaker Four Sky Speaker ที่จะอยู่อยู่บนเหนือศีรษะของผู้นั่งแถวหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นประตูกดเปิดอย่างเดียว ล็อกเนี่ยต้องใช้ในส่วนของผู้ขับเป็นการล็อกทั้ง สี่ ประตู เพราะว่าอันนี้ไม่มีตัวล็อก ในส่วนของเปิดแบบ manual ทุกจุดเลย สี่ ประตู แล้วก็เปิดแบบไฟฟ้า เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของขุมพลังสักหน่อยหนึ่งของเจ้า ไอ เอ็ม ซิก เรามาดูเจ้าตัวนี้ก่อนเลยละกันในส่วนของขุมพลังของเจ้านี่เขาใช้ชื่อรุ่นว่า Premium Two Wheel Drive นั่นคือการขับ สอง เขาให้ในส่วนของกำลังอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตรา ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยวิ่งได้ภายใน ห้าจุดเก้า วินาที แต่เจ้าในส่วนของ Premium เขามีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ แล้วก็วิ่งได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร แต่ถ้าเป็นเจ้าตัวท็อป นั่นคือ four wheel drive หรือ Performance four wheel drive นะสำหรับการขับ สี่ ให้กำลังอยู่ที่ เจ็ดร้อย แปดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ แปดร้อยสอง นิวตันเมตร ขับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายใน สามจุดสี่แปด วินาที เขาบอกว่าทำความเร็ว top speed ได้มากกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ขนาดแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ และขับได้ไกลอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จ เรียกว่าขุมพลังพอตัวปะเดี๋ยวเราไปลองเซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึง เขามี station เล็กๆ น้อยๆ ให้เรา เดี๋ยวเราลองดูว่า ฟีเจอร์ต่างๆ จะเล่นได้สนุกขนาดไหน ไปลุยกัน ตอนนี้เป็นลูกเล่นจะใช้ฟีเจอร์ Rain Night เขาบอกเขาใช้วิธีเอาผ้าคลุมหมดเลย เดี๋ยวพี่แหม่มจะไม่เห็นอะไร เดี๋ยวมาดูที่กล้องปะช่างภาพขึ้นรถเลย
ในโหมดเนี้ยครับ มันเป็นการจำลองสถานการณ์เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ที่แบบมีอุปสรรคเยอะ อย่างเช่นหิมะตกหนัก
อืม
หมอกลงจัด โหมดนี้ก็เป็นการช่วยเหลือให้เราขับให้ปลอดภัยมากขึ้น โดยการใช้กล้องทั้งหมด เรดาร์ เซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ เราเข้ามาที่นี่นะครับ
เมนูอืม
อ่าเข้ามาที่หน้าจอหลักนะครับ กดที่นี่ครับ
อ่า
Screen Mode นี่คือ Rainy Night Mode
Rainy Night
สังเกตได้ว่าเวลาโหมดนี้ทำงานปุ๊บหน้าจอจะ
ตอนนี้ ค่ะ
dim ลงมาเพื่อให้เหมาะกับสายตาเรารวมถึง
อ่า
ตัวที่มีลมเป่าขึ้นมากระจกครับเพื่อเหมือนละลายฝ้าอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อื ม
แล้วก็ทีนี้หน้าจอจะขึ้น โหมดเนี้ยเราจะใช้งานพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบองศา
ทีนี้พี่แหม่มก็เข้าเกียร์เดินหน้า
ใช่ครับ
โอ้ใจตื่นเต้นมากเลยเนี่ยอ้าวอ๋อ
ช้าๆ ใช่
นี่เราอยู่งี้ใช่ไหม
ใช่
ต้องมองแบบทิ้งนู่นแล้วมันนี่เป็นหลัก
โอเคได้ครับสุดเลยครับอ่าช้าๆครับ
ขวาหมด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 
ช้า
ความที่มองไม่เห็นอะไรเลย
ๆตรงไปครับ คือค่อยตรงไป
ให้ดูนี่นะ ถ้าดูแล้วมันจะหลง อ่ะตรง
โอเค ครับ
พอนะ อ่ะหยุด
คืออันเนี้ยไม่ไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดอะไร เพราะว่าเราจำลองว่าเรามองไม่เห็นจริงๆ
อืมอืมอืม อ่า โอเค get get
อ่า เราก็ จะใช้กล้องให้เป็นประโยชน์
คือหยุดแล้วใช่ไหม
อ่า หยุดเราเข้าเราเหยียบเบรกได้เลยครับ
อ่า
อ่า เรากด Exit ครับ
exit
อ่ามันการเป็นการจำลองสถานการณ์จริงเราก็อาจจะเจออย่างนี้
จุด
และที่เซ็นเซอร์สั่งให้รถหยุดนั่นคือความปลอดภัย
ความปลอดภัย โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะเรามาในส่วนของลองลองในส่วนฟีเจอร์ ซึ่งพี่ฮาร์ดนะคะ ตอนนี้ที่อยู่กับพี่แหม่มจะมาหาที่จอดนะ มันจะมีให้เราเลือกทั้งแบบจอดด้านซ้ายคือข้าง หรือจะเป็นแนวเฉียง เดี๋ยวถ้าเราได้ปุ๊บให้มันโชว์อย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเราต้องหยุด
อ่า หยุดแล้วก็สั่งการโดยการกด
สั่งการด้วยการว่ากดสตาร์ทอ่าเดี๋ยวเราไปเก็บเฉียงนะคะ เก็บเฉียง เดี๋ยวดูนะอ่านี่กดตรงนี้ปุ๊บ
โอเค
กดนี้ปุ๊บ แล้วยังไงต่อ
แล้วกดสตาร์ทได้เลยครับ
แล้วพี่แหม่มปล่อยขาปล่อยหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ ให้ระบบจัดการเอง
โอเค โอ้โห
การถอยจอดเลี้ยวอะไร
อุ้ยนี่นี่ดูจอดูจอด้วยนี่นี่เขาจับช่องแล้วนี่นี่นี่เอาแล้วดูองศาเฉียงนะนี่นี่ดูเขาจับดูเขาจับทางกล้องนี่นี่กล้องบนด้วยถ้าเราสังเกตเนี่ยนี่นี่กล้องบนง่ายๆเลยเห็นไหมแล้วถ้าเขาหยุดนิ่งแล้วอ่ะเรา
ถ้าหยุดนิ่ง complete เขาจะเข้าเป็น P Park ให้เรา
ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เขาเขาต้องจัดระเบียบตัวเองให้
ให้สวย
สวยอยู่ในซองเฉียงก็เฉียงแต่ต้องเฉียงสวยนี่ดูนะนี่เท้าแหม่มอยู่นี้นะเดี๋ยวหาว่าจับแล้วเบรกโน
อ่า ตอนนี้ complete แล้วก็
อ่ะและนี้นี่นี่เขาบอกว่า
อ่าวงเลี้ยวแคบสุดใน C S U V
วงแคบ ห้า ซี เอส ยู วี ห้าจุดศูนย์เก้าเมตร
ห้าจุดเก้าไม่ไม่ถึง ห้าจุดหนึ่ง ครับพี่
ศูนย์เก้าเขาบอกอีกนิดเดียวนี่แล้วก็ใส่มาเลยให้เต็มเหนียวไปเลยอุ้ยแคบจริงแล้วก็ต่อด้วย
อ่ะเดี๋ยวพี่แหม่มลองดูเรื่องของระบบ Air Suspension ดูอ่าของช่วงล่างอ่ะไปครับ
อ่ะไป ฟังพร้อมกัน
ความเร็ว ความเร็วสักยี่สิบได้เลยครับเร่งไปเดี๋ยวเราจอดตรงหน้ากรวยครับ จอดเลยเบรกเลยครับ
เบรกอึ๊บ
อ่ะเราเข้า P ครับ
เข้า P เพื่อ
เดี๋ยวเราจะมาลอง station นี้ที่เป็น reverse นะครับ
อ๋อ reverse
reverse เนี่ยเขาจะเริ่มจับในตำแหน่งล่าสุดนะครับ
อืม
ในการพอพี่แหม่มจอดตรงเนี้ย
อืม
กด P แล้วค่อยสั่งการเขาเวลาถอยกลับเขาจะมาจุดอยู่ที่ตรงนี้
มาอยู่ที่จุดที่แมปจอด
ใช่ แต่ถ้าพี่แหม่มไม่เข้า P พี่แหม่มเริ่มจากตรงนู้นเขาจะถอยไปจนถึงตรงนู้น
เอาง่ายถ้ายูเริ่มตรงไหนไปถึงตรงนั้น
ระยะร้อยเมตร ใช่ครับ โอเค เราไปได้เลยครับ เราค่อยๆวิ่งตรงกลางนะครับ เพราะตอนเลี้ยวลำบากนิดนึง
ถ้ายูโค้งขนาดไหนก็ตามมือเราใช่ไหม
อ่าเลี้ยวได้เลยครับ
เลี้ยวได้เลยปึ๊บ
เลี้ยวให้สุดเลยครับ
สุดเลยปึ๊บ
โอเค
อ่าพอปึ๊บ
อ่า ทีนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยข้างหน้ามันตันไปไม่ได้
ฉันจะถอยกลับเหมือนเดิม
แล้วทีนี้ถอยลำบากด้วย อ่า เรากดที่ reverse ได้เลยครับ ที่หน้าจอ
แล้วโดยที่พี่เหยียบเบรกค้างอยู่
อ่า อันนี้เหยียบไปก่อนครับ
พี่กด reverse
ครับผม
อ่า reverse
อ่ากดสตาร์ทครับ
สตาร์ทตรงนี้ปุ๊บ
อ่า
ปล่อยเบรก
ปล่อยทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
ปล่อยคันเร่งครับนี่พี่แหม่มปล่อยแล้วนะอัตราเสี่ยงอยู่ที่ที่เมื่อกี้นี้ขับควบคุมลายแบบไหนมาอ่าเขาใช้บันทึก memory เส้นทางที่คุณเดินเข้าแล้วมันก็จะไปหยุดตรงที่เราหยุดเหรอ
ใช่ครับ
หยุดเลยใช่ไหม
หยุดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวดูนะ
นะครับระยะทางที่เหลืออีก ยี่สิบห้า แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่หยุดเขาเจอข้างหลัง
เขาจะหยุดให้
เขาจะหยุดให้
เนี่ย
เนี่ยครับ เขาหยุดให้ละ
เฮ้ยจริงด้วยเมื่อกี้นี้พี่แหม่มลุ้นเพราะว่าน้องสื่อมวลชนมาจอดรออยู่
คือ อ่ะ
อ่าอันนี้คือเสร็จแตะเบรกได้
แตะเบรกได้ครับ
พอแตะเบรกเท่ากับหลุดระบบนี้
แตะเบรกเนี่ยยังไม่หลุด คือ
exit
เรากด Active ก่อน
อ่า
แต่ถ้าจะ continue เขาก็จะถอยอีก แต่ทีนี้จะถอยไม่ได้เพราะมีรถขวาง
ใช่
อ่า
อ่า exit ไป
ทีนี้ก็ระบบกลับเหมือนเดิม
ไป แล้วเจอกัน อี พี หน้า อย่าลืมทดลองขับก่อนซื้อ